เอาละวันนี้พวกผมนะมิสเตอร์โอเวอร์ลอดนะฮะวันนี้มาอยู่กันในเกม Trail Runner ในเซิร์ฟ Extra นะฮะ ก็ เช่นเคยนะฮะก็ผมบอกแล้วว่าจะมารีวิวเป็นด่านๆไปนะฮะถ้ารีวิวเป็นคลิปก็คงจะน่าเบื่อแย่ เดี๋ยวไปรีวิวฟาร์มด้วยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปสั้นไป โอเคนะอย่างที่ผมบอกไปนะคลิปนี้ต้องมีการตัดต่อนะเพราะผมไม่มีโปรแกรมตัดต่อนั่นเอง พยายามโหลดมาแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ไหวจริงๆมันคือมันโหลดได้แล้วล่ะฮะแต่มัน ต้องซื้อฮะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะฮะมี แบบว่าไม่พูดดีกว่า ไม่พูดมันจะดีกว่านะฮะ โชว์ริวเคน ไม่ใช่ Street Fighter นะมึงตัดมาโชว์ริวเคนที่อะไรหยุด โอ้อี คลิปนี้อาจจะมีคำพูดหยาบหน่อยอะ ก็ขออภัยด้วยนะไอ้เหี้ย มึงจะลงมาทำไมตั้งหนานี้ เอามีคนชื่อไทม์ไลน์ด้วย ไป วิ่งไปปุ๊บกระโดดปุ๊บกระโดดเดินไป อุ้ยอีกที เย้เปิดแล้ว โอ้โหเกือบทับหัว มามามาเดี๋ยวกูไปเองเก็บโกดไว้ เก็บเกจไว้นะฮะ กลัวเสียวตกมากเลยเนี่ย ขี้เกียจไปเริ่มวิ่งใหม่ด้วย รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะเปิดครบแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะเล่นเก็บเกจกันอยู่ จอมเฮีย เสียงก็เป็นเกาหลีจัง เอาเฮ้ยไอสัตว์เกณฑ์ม่วงอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูถอก โอ้โห เย็ดเป็ด ไอสัตว์เกณฑ์ม่วงเกียรติชิป มึงเกณฑ์ทำไมเกณฑ์แล้วได้อะไรบอกกูด้วย เกณฑ์ตอนนี้แล้วได้อะไร ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะฮะผม ช่วงภาค ช่วงเรียนปลายภาคนี่ก็ เทอมที่2นะฮะจะเป็นเทอมที่สั้นมากนะฮะ โดยสถิติของประเทศไทยแล้วนะฮะทุกโรงเรียนนะฮะไม่เกิน4 เดือนนะ ก็จะได้ปิดเทอมใหญ่กันแล้วนะฮะ ส่วนของผมก็น่าจะปิดเดือนกุมภานะฮะ ส่วนโรงเรียนประถมก็น่าจะประมาณ มีนามั้ง มีนาคม เดือนถัดจากเดือนกุมภามันเดือนอะไรวะ อยากรู้มากเลยเนี่ย เร็วๆเหยียบรีบเหยียบดิเนี่ย ก็ดูมึงโกรธกันดิโอ้โห เนี่ย โอ้ผมละเครียดกับพวกนี้จริงๆมึงอย่าเกตตอนที่มันยังไม่ถึงที่เหยียบดิ มึงเหยียบก่อนแล้วมึงค่อยเกตอย่างนั้นอาจจะดีกว่า ก็ เอาละฮะอีกสักด่านดีไหม ขอกินข้าวก่อนนะครับไม่ค่อยได้กินข้าวเลย โอเคฮะ ช่วงนี้ก็เงียบฮะขอกินข้าวอยู่ โอเคฮะกินแล้ว อุ้ยเหี้ยโทษทีฮะ แล้วสาเหตุคลิป ที่ผมอัดไปนะฮะ ก็คลิปที่เสียงเบาก็ผมมีไมค์2อันนะฮะ เท่าที่ผมไปนั่นมาฮะ ก็คือผมปรับในการอัดก็คือให้ ใช้ไมค์สำรองกับไมค์หลักร่วมกันนะฮะ แต่ตอนที่ผมอัดครั้งนั้นผมไม่ได้ใช้ไงฮะ ก็เลยเสียงเบานะฮะ ช่วงนี้ก็กลับมาใช้แล้วนะฮะ ก็ดูคลิปผมให้เยอะๆหน่อยนะฮะขอร้องแล้วเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้วไม่มีกำลังใจ ไม่มีเพื่อนกลัวเลย มันมีคนกล้ามาเปิดคลิปอีกเนาะ น่ามีคนชื่อไดโลนด้วย ตายคนเดียวตามลาย แล้ววะ โมนาถึง เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม มันบอสก็ไม่เอาเนาะไม่เอา ขี้เกียจ งั้นออกไปหาห้องอื่นเล่นแล้วกัน บอสกิ้งก่าดีไหม กิ้งก่าฮะ กับกิ้งก่าเดี๋ยวก็ไปเลย โอ้โหแต่ละคนนี่ดูโหดทั้งนั้นเลย น้อง หนึ่ง โก้ ตืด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  เฮ้ยแม่ทำเสียงดีกว่า เสียงทีวีผมอาจจะเข้าแทรกหน่อยนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมนะฮะมิสเตอร์ ซีโร่รีวิวเกมนะฮะ ก็กำลังทำคลิปอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดแล้วแหละรู้สึกเขาจะขี้เกียจทำเอ้ย ทนไปสักลูกหนึ่งแล้วก็ฝากมาอีกลูกหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ขอ3เลย ทางเกตที่ดีอย่าเกตตรงนี้ ไปเกตในที่ปลอดภัยและรับสายตาคน ไปแล้วจะอยู่ให้โง่ทำไม บูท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  ผมนี่บูทเลย อยู่ข้างหน้าไม่ดีนะหลบอยู่ข้างหลังไว้ ข้างหลังปลอดภัยที่สุดจงจำเอาไว้นะฮะ ข้างหลังปลอดภัยที่สุด อุ้ยเหี้ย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  หลายสัตว์เลย อย่านะอย่านะ อย่านะกูขอร้องอย่านะ อย่าเลยนะ เราเพื่อนกันนะอย่านะ อย่าชนผมเลยนะไอ้เหี้ยโอ้โห แทบไม่รู้ตัวเลย มาดิไม่สู้ไม่เสียวกูมั่งดิกูกลัวนะ เลยเจอที่ปั๊มเจแล้ว เอาเหี้ย เอ้า ที่สามโอ้โห แหม ผมเชื่อเลย นี่ ผมอยากรู้มากเลย ผมมีปัญหาข้องใจมานานแล้ว ทำไมคนชอบเล่นเกมเล่นนานๆไปแล้วมันถึงไปรวมกับโอตาคุด้วยวะ นี่เป็นปัญหาแบบว่าที่ผมสงสัยมานานแล้ว ทำไมคนที่ชอบเล่นเกมแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันถึงกลายเป็นโอตาคุ ใครรู้ช่วยเม้นบอกที เอาละฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดปิด